เราต้องขยิบ
เนาะลำบากนะมาติด
ไม่รู้เขาแบบ
ว่ามากเลย
เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยก็โกง
ถ้าเป็นเรานะถ้าติดใหม่แล้วติดแม่งตรงนี้เลย เฮ้ยมันต้องอันนี้สุดดิตรงที่อันสุดมันร้อนมันใกล้น้ำอยู่ ข้าวถูกมาแล้วกันไม่มาแล้ว ว่ากันว่า
นี่เปิดแอร์ไว้ข้างในแล้ว โอ้น้ำมันล้นออกมาเลยแสดงว่าตรงนี้ต้องใส่กาวให้ดี อันนี้เปิดน้ำเปิดแอร์ข้างในนะ น้ำจากข้างในไหลออกมาเนี่ย แสดงว่าท่อตรงนี้ต่ำกว่า ถ้าสมมุติว่ากาวนี่หยดข้างล่างเห็นเลยครับ แอร์ตัวข้างในสูงกว่าตัวข้างนอกน้ำไม่หยดแล้วก็ตรงนี้ครับพันเทปไม่สุด พันเทปไม่สุด แล้วก็ ปล่อยให้อินซูเป็นแนวนอนด้วยทำให้น้ำไหลลงมาได้ ต้องหมุนขึ้นไปข้างบนแล้วพันใหม่ หมุนอันนี้กลับไปข้างบนแล้วพันใหม่ ต้องแก้ท้องทิ้งก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวปิดข้างในแล้วเช็ดให้แห้งๆเลย ดูดิน้ำมาเต็มเลย ให้เขาดูอันนี้ล้างแล้ว เขาบอกเพิ่งล้างไป น้ำดำปีเลย จะได้ล้างทีเดียวเลยไหนๆก็มาแล้ว อันนี้ทำความเย็นได้ครับตัวนอก อ้าวแบตหมด
ได้ไหมคะ
ได้ครับ18 19
วรนิต
อืม
ตอนแรกว่าจะไม่อยากเอาจะเอา ไมโครเวฟ เอาก็ได้แต่ทีนี้เผื่อไมโครเวฟแล้วก็